เจอช่อนครับช่อน ครับช่อนครับ โดนหัวอีกแล้วครับดอกนี้ ฮ่าฮ่า
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวดิ
ฮะ โอ้แผลลึกเลยอันดินนะแผลใหญ่เลย
ใช่ป่ะล่ะ
โอ้เกือบ โดนอีกโดนวะ โดนปลาคอ
มาลูกมา โอ้คอขึ้น
กลางลำ
ลำเลย
<laughs> กลางลำกลางลำโอ้
โอ้กลางลำเลยขึ้นให้คนถือคัก
เอ้ ย นะครับ วัดอีกแล้วครับหมาอีกแล้ว
ยิงแม่น
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยเริ่มน้ำซ้ำ มาเรียกด่ามเลย น้องน้ำซ้ำ อยู่บ่บัด
ว่าถึก
มาถือ มันนอนเลย
นั่นนี่ขาวๆอย่างนี้มั้ง
เห็น แง่เลย โอ้ทางนี้คือแคบแท้ ฮะ เออถือแล้ว ถือวะถือกูนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเติม
แง่
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กิน
ดีแล้วมึงดีแล้วมึงเข้าไปอยู่ได้หัน แง่เด้ สมหลาน
หัวยอดเลย
ถามเลย
โอ้ยอีกหลายอย่างดิเฮ้ยเหรอ นี่ผมเหลียวไปเห็นพอดีมันเป็นตกซอกปูน